ขอเจริญสุขเจริญพรญานโยมทั้งหลายผู้มีใจหักใไขในการฟังธรรมผู้แสวงหาคุณงามความดีและผู้มีใจิตใจหักใไขในการประพฤติปฏิบัติธรรมทั้งหลายทุกๆท่ทานเมื่อนี้อาตมาภาพมีธรรมะ จะมาเบาสุญญาตโยมฟังในเรื่องมหาสติปัฏฐานสูตรมหาสติปัฏฐานสูตรหรือสติปัฏฐานสูตรเป็นพระสูตรที่รวมวิธีการปฏิบัติพิปัสนาด้วยการเจริญสติเรียกว่า สติปัฏฐานสีคือการมีสติอันเป็นไปในกายเวทนาจิตและธรรมจนเห็นหุ่นามตามควาเป็นจริงว่าเป็นไตรลักษณ์คือนิจจังทุกครั้งและอนัต ันเป็นทางสายเอกที่จะนำพาผู้ปฏิบัติไปสู้การบรรลุมรรคผลนผิพพานได้และธรรมะที่เป็นที่ตั้งแห่งสติปัฏฐานสี่คือมหาสติปัฏฐานคือสถานะที่ตั้งแห่งสติใหญ่หรือข้อปฏิบัติมีสติเปน็น จำแนกเป็นสีคือ 1. กายานุปัสสนาสติปัฏฐานคือการตั้งสติกับนดพิจารณากายคือหู้เท่าทันกายในเรื่องทางกาย 2. เวทนา นุปัสสนาสติปัฏฐานคือการตั้งสติกำนดพิจารณาเวทนา,า,นาคือมีสติหู้เท่าทันเวทนา 3. จิตานุปัสสนาสติปัฏฐานคือการตั้งสติกำนดพิจารณาจิตคือมีสติ กับนุดหูเท่าทันจิตหรือสภาพและอาการของจิต 4. ธรรมานุป,ปัสสนาสติปัฏฐานคือการตั้งสติคำนดพิจารณาธรรมคือการเบึง มหาสติปัฏฐานตัวย่อๆก็คือหู้กายห้เวิธนาหู้จิตและหู้ธรรมและการทำความเข้าใจในฐานทั้งสี่ของสติ คือฐานกายเวทานาจิตและธรรมนี่ก็คือกายก็สักแต่ว่ากายโมเมนต์สัตว์โมเมนต์บุคคลโมเมนต์ตัวตนโมเมนต์เฮาเขาและเวทนา ก็สักแต่ว่าเวทนาโมเมนสัตว์โมเมนบุคคลโมเมนตัวตนโมเมนเฮาเขาและจิตก็สักแต่ว่าจิตโมเมนสัตว์โมเมนบุคคลโมเมนตัวตนโมเมนเฮาเขาและธรรมก็เช่นกัน ก็สักแต่วธรรมบอกว่าจะเป็นธรรมที่เป็นกุศลและอกุศลก็ตามก็รวนแล้วแต่โมเมนสัตว์โมเ็นบุคคลโมเ็นตตัวตนเฮาเขาและนี่ก็คือ สติประทานสูตรที่บอกถึงพระสูตรที่รวบรวมวิธีการปฏิบัติมีภาสนาด้วยการเจริญสติปัะฐานสี่ด้วยฐานกายเมธานาจิตและธรรม สำหรับในคลิปนี้อาตมาภาพจะได้อธิบายและปัรยายวิธีการปฏิบัติมีภาสนาด้วยการจเจริญสติปัฏฐานสี่ไว้แต่เพียงเท่านี้และในคลิปหน้าอาตมา มาอธิบายทานกายเวทนาจิตและทานธรรมซึ่งได้แยกออกเป็นหลายๆขั้นตอนให้แกญาติโยมทั้งหลายผู้หักไขในการประพฤติปฏิบัติ ฟังนำกันต่อไปและสำหรับมื่อนี้อาตมภาพก็ขอ,ขอยุดติธรรมะลงพิงแถวนี้ก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป